ແປະຢູ່ໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ. ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ເຮົາກະມາຍ້າຍບ່ອນມາແລ້ວ ແລ້ວເຮົາກະຊິໄດ້ຂຶ້ນໄປເທິງດານບັດນີ້ ຈະໄປທາງເລີດອກ ບໍ່ເຄີຍໄປຈັກເທື່ອ. ຜັກຕະເປະນະ. ໂອ້ ເຫັດ ຍັງອ່ອນຢູ່ບໍ່ນະ?
ກິນໄດ້ສະບາຍ.
ຍັງອ່ອນຢູ່ນີ້.
ປະມານນີ້ແຫຼະ.
ນີ້ອ່ອນຢູ່ ເຫັດນີ້ນະ. ອັນນີ້ພໍດານນີ້ນະ ແຫວະ ນີ້ຮອດໄວກະດອກ. ພຸ້ນແປນອະໄລຢູ່ພຸ້ນນະ ໂອ້ຍ ຢູ່ພຸ້ນນະແປນອະໄລ. ແປນຄັກ. ງາມອີ່ຫຼີວັນນີ້ນະ. ເພີ່ມມາປະເຊີນັ້ນ. ງາມແຖວນີ້ນະ ນະ ທາງລົດໄຖເຂົາໄປພຸ້ນ. ເຮົາມາອຸ້ຍລຸງຊານະ ນະ.
ລຸງຊາໃຫ້ຮູບບັດນີ້.
ງາມອີ່ຫຼີແຖວນີ້ນະ.
ນີ້ຄືເຮັດຕາມຢູ່ນັ້ນນະ.
<laughs> ຄືເຫັດຕາບ. ເອີນະ ແມ່ນ ແມ່ເຮົາເຄີຍມາແມ່ ນີ້ນະ. ບໍ່ເຄີຍ ຄືວ່າເຄີຍນະ. ນີ້ ເບີຮະ ເຢັນດອນ ນີ້ ມີຢູ່ນີ້ນະ. ຜູ້ ມອງງາມໜຶ່ງຢູ່ພຸ້ນນະ. ຜູ້ ຄືເຫວ ເປັນເຫວນີ້ຫັ້ນນະ. ງາມບໍ່ອ້ນນະ? ຄືເຮືອນນີ້ວ່ານັ້ນນະ ຄືທຳ
ຄືເຮືອນນະ ຄືຫຼັງກະສີເກົ່າກັນນັ້ນນະ.
ຄືຫຼັງກະສີເກົ່າ.
งามอะไรอยู่พุ่นนะ ไปยืนพี่ โอ้ น่ะเอางามนึงฮะนะ เราต้องปีนขึ้นผู้ มันเป็น พระลานที่มันเป็นสั้นขึ้นผู้ อันนี้กระแพงเมืองจีนนะ เมนบ่ ต้นกระบองเพชรนะ นี่อยู่พี่นะโห นี่ปีนขึ้นนี่อีก
นั่งเดี๋ยวลง
ฮะ
ต้องเดี๋ยวลง ยืนนี่เด้อเดี๋ยวลงดุมเด้อ ต้องยืน
หืม
มู
งาม
ต้องยืนเดี๋ยวลงดุม
โอ้ย
เพิ่นคือว่าบ่ได้สูงบ่ได้มันแนวลงไปเลยสูง
มึงสูงนึงแถวนี้นะ เมื่อยลิ ไม่เลยเมื่อยบ่
ไงน้อยนะ
ไปเรื่อยไปเลยนะ
พอโจมขึ้นตอนน่ะ
<laughs> ห้าวได้มาจูงขึ้น
นะ <laughs> หินก่อนนี่นะ
ลงดิ
แปะอยู่หน่อยหนึ่ง
แปะอยู่ในเดียวนึง
เป็นคือคาโต๊ะหนึ่งสามคา
นี่ แปะอยู่น้อยเดียวนึง มันเยอะอันนั้นล่ะ
อันไหน แลนไปน่ะโต๊ะปู
พลาดนะโจ้ย
มาเบิ่งดูสั้นๆ
โอ้ยเป็นตาย้านอะไร สูงแห้งขนาด แถวนี้นะ
อัน โดยลาวเอาคือเฮิดนะเด้ อยู่นี่แหละคือเฮิดเจ้านะ
ชิเลอร์หลังวัดนะ เออนะคือขนาด ลมพัดเย็นแห้งมันนี่ มาลงเบิ่งทำโพง อยู่นี่บ่ เดี๋ยวเลิกไหมทำโพง อยู่หลุมนี้มีถ้ำ เขาว่ามีถ้ำ ถ้ำโพง <laughs> ฮะ มีคนมาอยู่เลย ทำโพงนี่ อันนี้พอข้าวสารนะพ่อ ข้าวสารก็มี หมอน มีโต๊ะอีก
หน้าโต๊ะนะพระก็ไม่อยู่มาโต๊ะนี่
ฮะ ก็มาอยู่นี่เพื่อไผ่ก็เหรอ
ก็หากะเมื่อ ดังไฟอยู่
และเฮาก็สิได้มื้อเพราะว่าค่ำละเดี๋ยวนี้กะ มื้อบ่อนเฮาอยู่พุ่นละ นี่คือฝนจะตกนี่เนาะ
มันก็เป็นซกยังไงกัน
คึมก็ดอก
มันเป็นใจมันให้
เฮามาก็เฮาเก็บเห็ดมาเลย เอาไม่ไปเลย
ทีนี้เนาะมันปัดประบอน
เอามา เห็ดเฮาก็ได้หลายเติบ ไปมานี่ เห็ดเฮา ตอนค้าไปนะเห็นนะเฮาก็เลยเอามา บอนอยู่เฮากระเทิงนี่ เฮาก็ได้มาฮอดบอนอยู่ละอยู่เทิงนี่บอนอยู่เฮาก็ คือกระโพยนี่ เฮาก็กลางแล้วเนาะเต็นท์กะ กลางบอนนอนแล้วนะ เดี๋ยวนี้กะ ค้ำละเดี๋ยวนี้กะ นี่ก็พักตะเปะฮะ นอนละเมื่อยแห้ง ปีนภู <laughs> และเฮากะสิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้ละ ขอบมกขอบใจที่ติดตามและรับชม คลิปหน้าพบกันใหม่
บ๊ายบาย
<laughs>